หน่อไม้จ้า พามาดูหน่อไม้กำลังแทงหน่อเลย เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ หน้าฝนอุดมสมบูรณ์มากเลย ดูต้นนี้ด้วยนะคะ ดูสิ เยอะมากเลย อ้อนค่ะมันอ้อน ดูมันอ้อน งามมากเลย เห็นเลยไหมคะ หน่อไม้ค่ะ หน่อใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้จะเป็นไผ่กิม ไผ่ซางหม่น นี่ หน่อ หน่ออย่างใหญ่ นี่ลำต้น ที่มันนั่นแล้ว อย่างใหญ่อะ สามปี ใหญ่มาก วันนี้เราได้หน่อไม้ไปแล้ว กลับบ้านหน่อไม้ไปกิน